สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกๆท่านที่เข้ามารับชม ในช่องวันสี่หนึ่งนะคะ วันนี้จะพาเพื่อนๆมาแก้ปัญหาบอนสีใบเหลือง ใบเน่าต้นโทรมแบบนี้นะคะ เพราะว่าดูแล้วเนี่ยเหมือนจะมีปัญหานะคะ เนี่ยเป็นโรครากเน่าโคนเน่าด้วยนะคะ ต้นนี้นะคะ เนี่ยค่ะ ปัญหาเกิดแล้วนะคะ แล้วก็เพิ่งมาเห็นนะคะ นี่ ต้นนี้นะคะ สาเหตุเราก็ต้องแก้ปัญหาด้วยการที่ดึงใบบอนเหล่านี้ออกมาหมดก่อนนะคะ ต้นที่ใบที่เน่าๆแบบนี้นะคะ ดึงออกมานะคะ เนี่ย ใบแบบนี้นะคะ เลือกออกมาทิ้งให้หมดเลยนะคะ เนี่ยค่ะ เน่ายกกอนะคะ เนี่ยเยอะมากเลยนะคะ เพราะฉะนั้นไม่ต้องเสียดายนะคะ ต้นไหนที่มีปัญหาเรา อันไหนที่มีปัญหาดึงออกมานะคะ นี่ค่ะ ดึงออกมาให้หมดเลย แล้วก็สังเกต ต้นบอนของเราด้วยว่า อ่า อันไหนที่ยัง เน่าอยู่นะคะ ก็ดึงออกมาให้หมดนะคะ นี่ค่ะ แก้ปัญหาด้วยกันวิธีนี้ก่อนนะคะ จากนั้นนะคะ อีกใบหนึ่งนะคะ ดูแล้วอ๋อยังแข็งแรงอยู่นะคะใบนี้ เมื่อได้แบบนี้เสร็จเรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวจะมาแก้ปัญหาด้วยการที่ ใช้สิ่งนี้ลงไปนะคะ สิ่งที่ต้องเตรียมสำหรับวันนี้ก็คือน้ำสองลิตรนะคะ น้ำสองลิตร แล้วก็จะมีน้ำปูนใสนะคะ น้ำปูนใสตัวนี้ก็จะละลายเอาไว้นะคะ เป็นกระติกเลยนะคะ เพราะว่า เลี้ยงบอนสีเนี่ย คนที่เลี้ยงบอนสีมีความจำเป็นจะ
ปูนนะคะ ปูนแดงนะคะ
บอนสีมาถุงหนึ่งแล้วก็ละลายไว้ในกระติกแบบนี้นะคะ แล้วเราก็ตักน้ำปูนใสตัวนี้ขึ้นมาเลยนะคะ ตัวนี้สามแก้วนะคะ ใส่ลงไปเลยนะคะสามแก้ว น้ำปูนใสที่เราละลายทิ้งไว้นะคะ นี่แหละค่ะ เมื่อได้น้ำปูนใสเรียบร้อย สิ่งที่ขาดไม่ได้ ก็คือตัวนี้นะคะ นี่ค่ะ ตัวนี้ก็คือขี้เถ้าถ่านนะคะ ขี้เถ้าถ่านตัวนี้มีความจำเป็นในการแก้ปัญหาบอนสีเป็นเชื้อรา โรคเน่าได้หลายอย่างนะคะ แล้วก็ต้าน กัน มด แมงได้ดีมากๆนะคะ อันนี้ก็มีแค่นี้ก็ใส่ไปแค่นี้นะคะ เนี่ยค่ะ ก็กะประมาณนะคะ สามารถที่จะใส่เยอะได้นะคะ ใส่มากกว่านี้ก็ได้นะคะ ก็ตีว่าถ้าน้ำสองลิตรใส่ประมาณสองช้อนแบบนี้นะคะ ใส่ลงไปสองช้อนนะคะ จากนั้นนะคะ เราก็คนละลายให้เข้ากันแบบนี้ นะคะ เนี่ยคนแบบนี้เลยนะคะ อันนี้คือสูตรที่ป้องกันเชื้อรา พอเป็นเชื้อราพอเราแก้หายเราก็ต้องบำรุงตามใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่ขาดไม่ได้ต่อไปก็คือไข่นะคะ จะเป็นไข่เป็ดไข่ไก่ได้หมดเลยนะคะ เราก็มา ต่อยกันนะคะ เนี่ยค่ะ ไข่นะคะ อาจจะว่ามันก็อาจจะ นานนะคะ ไข่นานไปนะคะ เนี่ยมาได้แบบนี้เราก็ตีให้เข้ากันเลยนะคะ เนี่ย ตีให้เข้ากันแบบนี้นะคะ สูตรนี้แก้ปัญหาแล้วก็เพิ่มบำรุงให้เขาแข็งแรงนะคะ นี่ค่ะ เมื่อได้แบบนี้เสร็จนะคะ เพื่อนก็เทใส่ลงไปเข้าด้วยกันเลยนะคะ นี่ค่ะ คนให้เข้ากันเลยนะคะ อันนี้คือทำให้บอนสีของเราแข็งแรง แล้วก็แตกกอดีมากๆ กันเชื้อราได้ดีนะคะ เมื่อได้แบบนี้แล้วนะคะ เราก็นับ เอาไปรดต้นบอนสีที่เรามีปัญหานะคะ เพราะฉะนั้นไปรดกันเลยค่ะ นี่ค่ะ เมื่อเราได้น้ำเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็รดลงไปเลย เนี่ยคือวิธีแก้ปัญหานะคะ น้ำปูนใส น้ำขี้เถ้า แล้วก็ไข่นะคะ ตัวนี้รดไปเลยสัก สองสาม แก้วให้อิ่มดินเลยนะคะ เนี่ยค่ะ เคล็ดลับง่ายๆเลยนะคะ สำหรับคนที่เลี้ยงบอนสี แล้วก็ น้ำตัวนี้ยังสามารถนำไปรดต้นอื่นๆที่ใบเหลืองได้เหมือนกันนะคะ เนี่ย อ่า เหมือนต้นนี้นะคะ เราก็สามารถที่จะทำได้นะคะ ต้นไหนที่ไม่ค่อยแข็งแรงดูดินนะคะ อ่า เราก็ทำได้นะคะ เนี่ย ใส่ลงไปเลยนะคะ ต้นที่มีปัญหานะคะ เราสามารถทำได้ หรือต้นที่ไม่มีปัญหาเราก็ทำได้นะคะ ทำได้ต้นทุกต้นที่เราต้องการป้องกันนะคะ ตัวนี้แล้วก็จะทำให้บอนสีของเราเนี่ยแตกก่อเต็มแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ ต้นนี้ เรา มีหอยตัวนี้นะคะ เข้ามาอยู่ด้วยนะคะ เราต้องเอาออกมันนะคะ เริ่มจะมีปัญหาเหมือนกันนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็ลดลงไป นะคะ กันไว้ก่อนนะคะ ต้นไหนที่เรารู้สึกว่าไม่มั่นใจเราก็กันไว้ก่อนได้ และน้ำตัวนี้นะคะ น้ำตัวนี้สามารถเอาไปรดพืชผัก ล้มลุกอย่างเช่นผักบัวบกนะคะ หรือว่าผัก อะไรก็ได้ผักบุ้งนะคะ ได้หมดเลยนะคะ ตัวนี้ นี่ค่ะ ยิ่งผัก ผักชีแบบนี้นะคะ ยิ่งชอบเลยค่ะ บัวบกอะไรนี่อย่างชอบเลยนะคะ สูตรนี้รับรองว่า ถ้าเรารดบ่อยๆนะคะ พืชผักนี่จะเขียว ก้านนี่คือแบบกรอบมากๆเลยนะคะเพื่อนๆเนี่ยพอทำเสร็จนะคะ เป็นไปได้เรารดน้ำอีกครั้งหนึ่งนะคะ เรารดน้ำตามลงไปอีกครั้งหนึ่งจะสวยมากๆนะคะ เนี่ยบัวบกเพิ่งปลูก แต่ก็ถ้าเราทำสูตรนี้รับรองว่าใบเขาจะเขียวแล้วก็ ดูเนี่ยค่ะ จะเขียวสดมากๆเลยนะคะ สูตรนี้ทำได้กับพืชผักสวนครัว หลายๆชนิดเลย ผักบุ้ง ถั่วฝักยาวหรือผักที่เป็นต้องการกินใบนะคะทำได้หมดเลยนะคะเนี่ยผักชีใบเลื่อยนะคะ ตัวนี้นะคะได้หมดแล้วก็ยังไปใช้กับ บอนสีต้นอื่นๆได้อีกนะคะ และสำหรับอโกลิมานี่ก็ได้นะคะลดลงไปแบบนี้นะคะ เนี่ยบำรุงให้เขาเลยนะคะจะชอบมากๆเช่นกันนะคะ และไม้มงคลก็ได้นะคะเนี่ยทำแบบนี้เลยนะคะจากนั้นเราก็รดน้ำตามอีกครั้งหนึ่งนะคะ เมื่อเรารดเสร็จเรียบร้อยเราก็ใช้ด้วยน้ำเปล่ารดลงไปอีกครั้งหนึ่งนะคะ เนี่ยค่ะ รด น้ำเปล่าลงไปอีกครั้งหนึ่งนะคะนี่ค่ะ ทุกๆต้นที่เราทำมานะคะก็เหมือนกันนะคะ เราก็รดด้วยน้ำเปล่าอีกครั้งหนึ่งนะคะ เนี่ยค่ะ และสำหรับต้นที่มีปัญหานะคะ ตัวนี้เราไม่ต้องรดก็ได้นะคะหรือจะรดก็ได้แล้วแต่เพื่อความมั่นใจถ้าเราต้องการรักษาเราไม่ต้องรดก็ได้นะคะสำหรับต้นที่มีปัญหาอยู่นะคะแต่ว่าต้นไหนที่เราต้องการให้ใบเขียวอย่างเช่นผักชีต้นนั้นนะคะ เนี่ยอย่างเช่นผักชีต้นนี้ เราต้องการกินใบเราต้องรดน้ำตามนะคะ และนี่ค่ะ สำหรับผักชีหรือว่าเป็นผักสวนครัวนะคะเมื่อเรารดไปแล้วเราก็รดน้ำตามหลังไปอีกชั้นหนึ่งนะคะจะทำให้ผักของเรานี่เขียวสด น่าทานมากๆเลย นี่คือเคล็ดลับ เพื่อนๆดูนะคะเวลาเรารดเสร็จน่ะแล้วเราเอามือมาจับแบบนี้นะคะผักก็จะกรอบมากๆด้วยนะคะ ยิ่งถ้าเป็นบัวบกนะรับรองเลยว่ากรอบมากๆเลยใช้สูตรนี้นะคะใครที่อยากได้แบบนี้ลองทำดูนะคะ และน้ำตัวนี้นะคะ กันเพลี้ยกันหนอนได้หลายอย่างนะคะเพื่อนๆลองไปทำกันดูนะคะแล้วก็ใช้ได้ผลยังไงก็สามารถที่จะไม่เสียหายนะคะเพราะว่าสูตรนี้ลงทุนน้อยมากนะคะ และ กลับมาแล้วบอนสีของเราก็จะกลับมาสวยเหมือนเดิมนะคะนี่คือสูตรเด็ดที่ช่องวันสี่หนึ่งใช้นะคะใครที่อยากได้ก็ลองไปทำดูนะคะไม่ได้เสียหายอะไรมากมายลงทุนก็ไม่เยอะนะคะ ทำแบบนี้แล้วก็บอนสีก็สวยนะคะ คือเป็นสูตรง่ายๆที่ทำง่ายๆแล้วก็กลับ ลงทุนก็ไม่เยอะแล้วบอนสีก็สวยด้วยนะคะลองไปทำกันดูนะคะเพื่อนๆโอเคนะคะสำหรับคลิปนี้ ช่องวันสี่หนึ่งก็ขอขอบคุณมากๆนะคะในการรับชมนะคะ ยังไงก็ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามก็กดติดตามมาไว้นะคะช่องนี้นะคะก็จะมีเคล็ดลับ ดีๆมาบอกกัน ในทุกๆวันเหมือนกันนะคะขอบคุณมากๆค่ะสวัสดีค่ะ